ค่ะ ก็จะเป็น EP ที่ 3 หรือเรียกว่าเป็นตอนที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะพูดในเรื่องของ ตอนที่ 1 EP 1 ก็จะพูดเรื่องของเงินสีด้านงานสีประเภท แล้วก็วายไปแล้วว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาทำงานในระบบงานเครือข่ายนะคะ แล้วก็ตอนที่ 2 ก็ได้คุยไปเรื่องของความสวยงามนะคะ นิดนึงก็อยากให้ทุกคนมองเห็นความสวยงามของการมาทำงานเครือข่าย แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจเลือกที่จะทำกับบริษัทไหนนะคะ มันต้องดูอะไรบ้าง วันนี้นะคะอยากจะแชร์นิดนึงนะคะ ถ้าทุกคนคิดว่า อยากลองทำงานเครือข่ายดูนะคะ สิ่งที่ทุกคนต้องคิดก็คือองค์ประกอบของบริษัท เนาะว่ามันเป็นยังไง เรามองแล้ววิเคราะห์แล้วเนี่ยเชื่อถือได้แค่ไหนนะคะสำหรับตัวเองนะคะที่ตัดสินใจเลือกบริษัท A4S นี่ก็เพราะว่าอะไรคะหนึ่งเลยค่ะ วิสัยทัศน์ดี 2 บริษัท คือเรารู้แล้วว่าเขามีความมั่นคงแน่นอน เพราะว่าจ่ายเงินไม่เคยเกินค่ะ มีแต่จ่ายก่อน ไม่เคยจ่ายเลทจ่ายก่อนนะคะ ถ้าติดวัน สำคัญอะไรนี้ก็จ่ายก่อนดีไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยวิสัยทัศน์ของเจ้าของบริษัทต้องมาด้วยนะคะ จะวิสัยทัศน์แล้วก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์ว่าดีจริงไหมเนาะอันนี้เราพูดถึงองค์ประกอบของบริษัทกัน เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดองค์ประกอบบริษัทไม่ครบ หรือว่ามีตัวใดตัวหนึ่งที่เรารู้แล้วว่ามันไม่สามารถทำให้เราเกิดความมั่นคงในการที่จะเข้ามาทำงานในบริษัทนั้นๆนะคะ มันจะทำให้สักวันหนึ่งอ่ะเราก็จะเดินต่อไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของบริษัทนี่สำคัญมากนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเรื่องของการที่เรามีทีม การสร้างทีมยังไง ให้ทีมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ แผนสามารถลงไปช่วยทีมช่วยแล้วได้อะไร เพราะทุกคนทำทุกคนต้องได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ทุกคนเข้ามาเพื่อรายได้ประเด็นสำคัญ เราก็พูดกันตรงๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้อะค่ะ พอเราวิเคราะห์ก่อนว่าองค์ประกอบของบริษัทเนี่ย มันมั่นคงจริงไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถวิเคราะห์เรื่องของ องค์ประกอบของบริษัทได้เคลียร์เนี่ยนะคะ ไม่ว่าเราจะเลือกทำกับบริษัทไหน เราก็จะสามารถทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จไปแล้วได้ถึง 50% ส่วนที่เหลือก็อยู่ที่แนวคิดของตัวเองนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบพวกนี้นะคะสำคัญมากๆ เพราะหลายๆ บริษัทนะคะที่ได้ปิดตัวลงไปหรือว่าเดินต่อไม่ได้เนี่ย มันเกิดจากการที่ว่าเราไม่สามารถรู้ว่าองค์ประกอบของบริษัทอ่ะ มันมั่นคงทุกข้อจริงไหมนะคะ แต่ตอนนี้ตัวเองอ่ะมั่นใจว่าที่เลือกมาองค์ประกอบของบริษัทเนี่ยครบแล้วก็ทำให้เราสามารถเดินต่อได้ไปถึงเป้าหมายแน่นอนนะคะ อันนี้ก็พูดกันไม่เยอะเนาะเดี๋ยวเบื่อเรื่องของบริษัทนะคะ หาว่ามาพูดในเรื่องของบริษัทตัวเองนะไม่ใช่นะคะ อาจจะไม่ได้เลือกมาอยู่กับเราเนาะเราไม่ได้ว่าต้องมาทำงานกับเราไหมแต่ว่าแค่คุยให้ฟังว่าถ้าสมมติว่าคิดจะตัดสินใจ แล้วก็เลือกงานทำงานเครือข่าย ขอให้เราเนี่ยวิเคราะห์เรื่องขององค์ประกอบในบริษัทเนี่ยให้ขาดก่อน นั่นเลยนะคะ แล้วเราตัดสินใจได้ตรงนี้ไม่ผิดหวังถ้าเราวิเคราะห์ขาดนะ ตรงนี้ค่ะ ก็ตะกี้คุยกันค้างอยู่ในเรื่องของความสวยงามด้วยใช่ไหม แต่ว่าของเราจะมีอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้ที่มี เรื่องราวที่มันพิเศษพิเศษในเรื่องของการที่จะบอกว่าวันนี้คนเรา ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง อัปเดตตัวเอง ไปตามความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ ทุกคนก็จะอยู่ยาก กำลังจะบอกว่าวันนี้การทำงานของเรามันต้องใช้หลายๆอย่างเข้ามารวมกันและหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการทำงานในระบบใช้ออนไลน์ในการทำงาน เป็นไง ตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวหมดโควิดรอบนี้นะคะ เราจะเปิดสอนเรื่องการใช้ออนไลน์ใช้โซเชียลเนี่ยในการทำงานแบบ 100% เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้มีทางเลือก เวลามีปัญหาไปไหนไม่ได้ มีโรคระบาด มีโรคติดต่อหรือเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะได้เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้แล้วก็ทำให้ตัวเองเกิดรายได้เพื่อไปเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงตัวเองดีไหมคะ ดีไหม ตรงนี้เราจะมีสิทธิพิเศษกับทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เข้ามาลงทะเบียนที่ center จังหวัดตรังได้นะคะ ซึ่งเราแจ้งไปแล้วว่าอยู่ตรงไหน หรือ ถ้าไม่มั่นใจมาไม่ถูกนะคะ ทักเราแล้วก็ถามมาได้เลยนะคะ ว่า center จังหวัดตรังอยู่ตรงไหน อยากจะมาฟังก่อนอะไรยังไงก็ได้หมดนะคะ ไม่ใช่มาถึงคุณต้องนู่นนี่นั่น มาถามรายละเอียดก่อนค่ะ เราจะมีการสอนออนไลน์นะคะ หลังจากที่หมดโควิดนี้ค่ะ แน่นอน เดี๋ยวเจอกันในระบบการ เรียนรู้เรื่องออนไลน์นะคะ